เนี่ยยังไม่จบเนี่ยนะคะ
ครับ
เรื่องนี้จะว่าเป็นรักสามเศร้าก็ไม่เชิงซะทีเดียวเพราะว่าจริงๆเนี่ยผู้หญิงกับผู้ชายอดีตผัวเนี่ยกับตัวผู้หญิงเนี่ยเขาเลิกกันไปนานแล้ว
ครับ ครับ
แต่ด้วยความผูกพันที่ว่าเขามีลูกด้วยกันสองคน
ก็ต้องมาเจอกันบ้าง
ผู้หญิงอ่าผู้หญิงก็แวะเวียนไปหาลูกแต่ผัวใหม่เนี่ยไม่พอใจหึงค่ะพอไปเห็นปั๊บเนี่ยว่าเมียตัวเองไปกินข้าวนั่งกินข้าวร่วมโต๊ะอยู่กับผัวเก่าหึงถึงขั้นชักปืนขึ้นมายิงอ่ะ
อา โอ้โฮ
ขนาดนั้นแล้วปรากฏว่ายิงตายทั้งผู้หญิงและผัวเก่านะต่อหน้าลูกสองคน
โอ้
ขนาดนั้นนี่สภาพค่ะคุณผู้ชมคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่เย็นเมื่อวานนี้เองค่ะ คือสภาพศพของผัวเก่าก็คือนายกัญญาอายุ สี่สิบสอง ปีคือสวมกางเกงกีฬาขาสั้นสีน้ำเงินไม่ใส่เสื้อถูกยิงเข้าที่ราวนมซ้ายหนึ่งแผลแล้วที่สำคัญแกนอนตายตาไม่หลับนะ ส่วนข้างๆกันห่างไปไม่ไกลเป็นศพของ ฝั่งผู้หญิงคือเมียของทั้งคู่นางแพรวพันธ์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีใส่กางเกงสีน้ำตาลเสื้อยืดสีแดงเลือดไหลกองเต็มพื้นเลยค่ะ ทั้งสองคนนอนตายอยู่ในห้องครัวนะคะคือสภาพคือหม้อแกงเนี่ยคว่ำ
โอ้โฮ
ทัพพีตะหลิวเนี่ยตกกองกับพื้นเลยค่ะ
ทำไมมันทำใจไม่ได้หรือยังไง
เออทำใจไม่ได้หึงเขาไม่พอใจเขาค่ะสาเหตุที่เกิดขึ้นในญาติผู้ตายเล่าว่าคนยิงเนี่ยผัวใหม่เนี่ยชื่อในโพ แล้วในโพเนี่ยจริงๆเป็นเพื่อนกับนายกัญญาผัวเก่าของนางแพรวพันธ์อีกต่างหากนะเป็นเพื่อนกันอีกแล้วเหมือนสัปเหร่อ
ก็รู้จักกันหมด
เหมือนสัปเหร่อเรื่องแรกอ่ะ
เออ
เออรู้จักกันหมดเป็นเพื่อนกับผัวเก่าผัวใหม่ผัวเก่านี่เป็นเพื่อนกัน
ครับ เออ
คือเดิมทีเนี่ยคุณผู้ชมดูตามกราฟิกที่เราทำให้เนี่ยนะคะเดิมทีในโพเนี่ยผัวเก่าเนี่ยนะคะก็คบกับ แต่งงานกับนางแพรวพันธ์แล้วก็มีลูกอยู่ด้วยกันสองคนใช่ไหมคะก็มีทั้งลูกสาวลูกชายนะต่อมาในโพเนี่ยผัวใหม่เกิดมาชอบพอ ในที่สุดเนี่ยนางสาวแพรวพันธ์เลิกกับผัวเก่าคือนายกัญญา
เออ
แล้วก็ยกลูกลูกทั้งสองคนเนี่ยให้กับผัวเก่าคือนายกัญญาดูแล
ครับ
แต่ด้วยความเป็นแม่เนาะนางแพรวพันธ์เขาก็ต้องแวะเวียนมาหาลูกบ่อยๆอ่ะ
อ๋อ
ก็มาเยี่ยมลูกบ้างเป็นครั้งเป็นคราวแล้วก็ไปอยู่กับผัวใหม่ก็คือในโพถูกไหม
นี่แสดงแอบชอบมานานตั้งแต่ที่เขายังคบกันอยู่อะ
ไม่รู้อันนี้ก็ไม่รู้รู้แต่ว่ารู้จักกันมา
เออ ครับ
รู้จักกันมาแล้วก็ไม่รู้ว่าในโพตอนมาชอบพอเนี่ยเขาเลิกกันหรือยัง
อืม
เออไม่รู้ว่าหลังจากเขาเลิกกันหรือมาชอบกันก่อนอันนี้ยังไม่รู้ซึ่งในโพรู้เนี่ยว่านางแพรวพันธ์เนี่ยแวะเวียนไปหาลูกบ่อยๆเขาก็ไม่ค่อยพอใจนะคือชอบต่อว่าว่าแบบนี้มันตัดไม่ขาดนี่ไม่รู้ว่าตัดไม่ขาดนี่หมายถึงตัดไม่ขาดจากผัวเก่าอะนะคะก็เลยต่อว่าไปจนวันที่เกิดเหตุเนี่ยนางแพรวพันธ์เขาก็มากินข้าวกับลูกตามปกติเนาะความเป็นแม่ก็แวะมาหาค่ะแต่คราวนี้ในโพด้วยความคงสะสมมาหลายทีก็ไม่ใช่แค่ต่อว่าถือปืนลูกซองเข้ามายิงใส่ผัวเก่าคือนายกัญญากับเมียตัวเองคือนางแพรวพันธ์นะคะส่วนในโพหลังก่อเหตุหนีไปเลยก่อนที่ตำรวจจะมาถึงค่ะ
โอ้โฮ
อืม
ไม่น่าจะพ้นการสืบสวนละมั้งดูทรงแล้วนะฮะจะไปไหนรอดทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดแพร่แสดงว่าคดีนี้คดีที่ตำรวจให้ความสนใจนะ
อืม
การจังหวัดลงมาสั่งการอย่างนี้พลตำรวจตรีณัฐวุฒิภาคภูมิครับมอบหมายให้ทางผู้กำกับสืบสวนของสถานีตำรวจภูธรจังหวัดแพร่เนี่ยพันตำรวจเอกมนัสเกิดสุโข นำกำลังมาเลยนะฮะมาจุดเกิดเหตุเนี่ยมาร่วมกันสืบสวนสอบสวนและติดตามนายโพนะฮะตำรวจคาดว่ายังไม่น่าจะหนีไปไหน
อืม
ยังไปไม่ไกลนะครับเราเลยไปคุยกับคนใกล้ชิดก่อนดีกว่าไปคุยกับคุณแม่ของนายโพครับผู้สื่อข่าวเราไปเจอคุณแม่สม คุณแม่บอกตกใจอ่ะเพิ่งจะรู้เรื่องเหมือนกันว่าลูกชายไปยิงเมียแล้วก็ไปยิงผัวเก่าตาย ก็เลยพยายามจะถามแม่สมอย่างนี้ครับบอกคุณแม่คุณแม่เจอลูกชายครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ แม่บอกครั้งสุดท้ายเจอมาหลายวันก่อนแล้วนะ นะแล้วก่อนจะเจอกันเนี่ยก็เหมือนกับก็ไม่รู้ว่าลูกไปทำอะไรมาบ้างคือโตๆกันหมดแล้วก็เลยไม่ได้อะไรมาก
ค่ะ
แต่ยอมรับว่าที่ผ่านมานะครับนายโพลูกชายกับเมียเนี่ย ก็คือทะเลาะกันบ่อยทะเลาะเป็นประจำเลยแต่ไม่รู้เรื่องอะไรกันบ้างอาจเพราะว่ามันเป็นเรื่องของลูกชายแม่ก็ไม่ได้ไปยุ่ง
อืม
นะแต่แม่ก็มายืนยันแบบนี้บอกแต่ลูกชายแม่เป็นคนดีนะ
ค่ะ
คนที่ไปยิงเขาเนี่ยมือยิงเนี่ยนายโพเนี่ยเป็นคนดีนะนี่แม่บอกอย่างนี้ครับ
ค่ะ ไปฟังฝั่งครอบครัวของผู้ตายคือนายกัญญาผัวเก่ากันบ้างน้องสาวค่ะก็คือนางสาวปิยวดีเนี่ยเล่าบอกว่าคือไม่ค่อยได้คลุกคลีกับพี่ชายแต่ที่ผ่านมาเท่าที่เห็นทั้งสามคนก็คือผู้ตายผู้ก่อเหตุผัวเก่าผัวใหม่เนี่ยก็ไม่เคยผิดใจกันนะโชคดีที่ตอนยิงเนี่ยตอนในโพยิงเนี่ย ไม่ได้ยิงหลานทั้งสองคนไม่อย่างนั้นเนี่ยตายกันทั้งครอบครัวเลยนะคะเออแต่ว่าตอนนี้ก็สงสารลูกสองคนนะเนาะก็คงจะต้องให้ทางญาติดูแลกันต่อไปค่ะ
ครับ มาต่ออีกหนึ่งเหตุการณ์แล้วกันคุณผู้ชมครับวันนี้มีเหตุสะเทือนขวัญเนี่ยเกิดขึ้นเยอะนะฮะ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด subscribe ข่าวช่องแปด